Blacklist ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มี Blacklist หรือบัญชีดำกลางในเครดิตบูโรนะคะ มีแต่ประวัติการผ่อนชำระในเครดิตบูโรว่ามีประวัติยังไงในช่วง 36 เดือนหรือว่า 3 ปีนะคะ ซึ่งเวลาเราไปยื่นสินเชื่อนะคะ เขาก็จะใช้ข้อมูลในเครดิตบูโรก็คือประวัติการผ่อนของเราเป็นหลัก ในการพิจารณาสินเชื่อว่าจะผ่านหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตเป็นรถหรือว่าเป็นบ้านค่ะ แล้วอะไรที่เข้าข่ายว่าเครดิตเสียนะคะ 1 ก็คือเรามีการผ่อนชำระล่าช้าเกิน 90 วันค่ะ จะถือว่าเป็นหนี้เสียนะคะ 2 ก็คือเราเคยมีประวัติถูกศาลฟ้องนะคะ มีการฟ้องร้องขึ้นคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องสินเชื่อเรื่องหนี้สินเหล่านี้นะคะ 3 ค่ะ มีประวัติการปรับโครงสร้างหนี้ เพราะหลายคนเนี่ยไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็จะไปยืดระยะเวลาปรับเงินงวดให้มันต่ำลงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีผลเพราะว่าเขาถือว่าลูกค้าอาจจะไม่ไหว แล้วไปทำเรื่องปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ มีประวัติที่ผ่อนชำระล่าช้าเป็นประจำ ซึ่งอาจจะเป็นมีล่าช้า 60 วัน ซึ่งแบงก์ก็จะมองถึงว่าเนี่ยคือพฤติกรรมเหล่านี้เป็นความเสี่ยง ถ้าเขาปล่อยไปลูกค้าก็จะชำระล่าช้า ดังนั้นคำว่า blacklist ตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าเป็นประวัติการผ่อนของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงเสมอไป ถ้าเรามีการแก้หนี้ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ หรือว่าเดือนนี้ หรือว่าช่วงที่เราพร้อมค่ะ เร็วที่สุดยิ่งดีค่ะ เพื่อที่จะให้ประวัติเครดิตบูโรเราสวย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ